คือโอ้นอนหลับอ่ะลูก <laughs> นางหนูนอนหลับอ่ะคะ น้องนางนอนหลับอ่ะลูกหลับกลางวันนะโอ้โหหลับกลางวันเลยค่ะแม่แม่ FC ตัวเล็กตัวน้อยมาก หลับจริงไหมคะอุ้ยเอาผ้าห่มไหมลูกอุ้ยนอนหลับค่ะแม่แม่แกล้งนอนหลับก็เป็นนะคะ โอ้โห ทำไมมันสบายใจจังเลยเนาะหลังจากที่ แสดงเสร็จนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะแม่แม่ FC ตีลังการอบที่ 80 ของเช้านี้นะคะ หลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามาน้องนิกทำไมอาบน้ำให้ลูกนางมาแสดงโชว์หรือเปล่านะคะทำไมตัวขาวกับเพื่อนเขาตลอดเวลาเลย นี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ แม่ ๆ ก็ เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะ <laughs> ไม่ไหวจริง ๆนะคะ <laughs> อ่ะก็ตามแต่เขาจะทำเลยเนาะค่ะแม่ๆมันเป็นความสุขของเขาเขาได้ผ่อนคลายนะคะ อยู่ใต้ต้นก้ามปูนี้ไม่แดดไม่ถึงนะคะ แม่ๆร่มทั้งวันนะคะเขาก็ได้เล่นก็ถือว่าเขาได้ รีแลกซ์ไปในตัวด้วยเนาะค่ะเนาะได้ผ่อนคลายได้แบบทำงานมาเหนื่อยๆก็ขอตีลังกาบ้างเถอะพ่อจ๋านะคะ แต่ลูกนางก็ยังคงคอนเซปต์เดิมเขาเป็นเขานะคะ แม่ๆเป็นตัวของตัวเองนะคะ เคยเล่นตีลังกาแบบไหนเขาก็ตีลังกาของเขาแบบนั้นนะคะ แม่ๆอย่าโยนดินใส่แม่เด้อ เปื้อนเลยเด้ ฉันเหนื่อยขอพักก่อน <laughs> ใช่ค่ะ พี่แบบว่าขอตีลังกาก่อนได้ไหมดูค่ะแม่แม่ เออ นี่นะคะ เวลาพักกลางวันก็จะประมาณนี้ค่ะ ช่วงบ่ายก็จะไปไม่ค่อยทันฉากแรกเขาเท่าไหร่เพราะว่าแม่แม่ดูเอานะคะ ล้างตัวตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งบ่ายสองยังไม่เสร็จนะคะแม่แม่ FC เพราะแบบใดก็คือแบบนี้เลยดูค่ะ คุณแม่ขานะคะ ตีลังกา800ตลบค่ะ กว่าจะได้ไปลานแสดงนะคะเออ โอ้โห มวนกรุ๊ปเลยค่ะแม่แม่ เออ มีขุดดินด้วยเขาใช้เล็บเขานะคะ เล็บเขาขุดดินดูค่ะ แข็งแรงมากดูค่ะแม่แม่ ตาแป๋วแมคโครน้อย <laughs> โอ้โห เออ เอาแต่แม่แม่ไม่ต้องกังวลว่าจะเข้าตาน้องนะคะ เขาจะมีช่วงเวลาที่เขาโยนดินแล้วเขาจะหลับตาของเขาเองนะคะ แม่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 ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยน้องนิกดินจะเข้าตาน้องจะแสบตาจะปวดตาหรือเปล่าไม่นะคะเขาจะมี ช่วงจังหวะที่เขาจะแบบกระพริบตาหลับตาของเขาเองนะคะ แม่แม่ FC แล้วก็ไม่เข้าปากด้วยนะคะ ความสุขของหนูค่ะแม่ใช่ค่ะ คุณยายหน้าตา ไม่ได้เลยเคอะมาก <laughs> นี่กว่าจะได้ไปทำงานรอบบ่ายนะคะ โอ้โห อยากอุ้มอยากฟัดจังเลยมาค่ะ คุณแม่ค่ะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ช่วยอุดหนุนอ้วนด้วยนะคะหญ้า5 มัด100คะแนนค่ะนะคะ นะคะ แม่แม่ FC โอ้โห แล้วแม่แม่คิดดูนะคะ แล้วเขาเล่นอย่างเงี้ย ไปจนถึงบ่ายสองอะค่ะ แล้วคือมันไม่ได้เป็นดินที่แบบว่าไม่เปียกอะค่ะ มันออกเปียกๆนิดนึงมันเหมือนโคลนนะคะ แล้วกว่าเราจะขัดโคลนออกจากตัวช้างอะค่ะแม่แม่ FC คือถ้าเป็นดินคล้ายๆดินทรายเนี่ย เราจะล้างตัวเขาง่าย แต่นี่เป็นดินแบบแม่แม่ดูค่ะ มันจะเปียกจะติดตัวเขาอยู่เลยนะคะ ทีนี้ก็กว่าจะล้างตัวกันเสร็จก็ นั่นแหละนะคะ ใช้เวลาไป <laughs> เกือบชั่วโมงได้นะคะแม่แม่ ใช่ค่ะหญ้าให้น้องมินนี่5 มัด 100 คะแนนนะคะ แม่แม่ FC สนับสนุนเพิ่มเติมให้อ้วนๆได้นะคะ เอาสร้อยทองใส่คอแม่นิก <laughs> เดี๋ยวเจเน่ไปถามสร้อยคอเขาอยู่ค่ะ แต่ราคาก็ แอบแรงอยู่เนาะค่ะ คุณลุงนะคะ เป็นราคาแบบหลักพันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวขอให้แม่นิกเก็บคะแนนก่อนนะคะ จะได้ซื้อสร้อยคอให้ลูกนางนะคะ ไม่ได้เป็นสร้อยคอทองแท้นะคะ แม่แม่เป็นสร้อยคอแบบคล้ายๆโซ่แต่เป็นสีทองอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ลูกนางเขาเป็นเจ๊นะคะ <laughs> อยากให้ลูกนางเขาเป็นเจ๊สักหน่อย นี่เขาก็ได้ถูต้นนี้พอดีเลยค่ะ แม่แม่ ต้นก้ามปูนะคะ ต้นก้ามปูค่ะ ถูกใจสบายใจเลยดูค่ะ แม่แม่ FC ชอบนะคะ ชอบแบบนี้ ถ้าท่านใดติดตามลูกนางมาตั้งแต่แรก ๆ ก็จะรู้เลยว่าเขาเป็นช้างที่ชอบเล่นดินมากนะคะ ขุดดินสามารถขุดดินให้เป็นหลุมได้ทั้งวันนะคะ ขุดหลุมจนตัวเองสามารถลงไปนอนตรงนั้นได้เลยนะคะ แม่แม่ชอบขุดนะคะ ชอบขุดชอบเล่นดิน อาจจะเมื่อก่อนเขาอยู่บ้านที่แบบว่ามันต้อง save ตัวเองด้วยแหละนะคะ เลยใช้วิธีการเอาตัวรอดได้อย่างดีนะคะ ในส่วนของลูกนางนะคะ แม่แม่ ก็เป็นอีกหนึ่งพัฒนาการของเขาไปเนาะค่ะ แม่แม่ FC นะคะนี่ วันนี้ลูกนางทำดีมากเลยนะคะ เต้นก็เต้น หมุนห่วงก็หมุน เตะฟุตบอลก็เตะดีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเรียนชุดบาสใหม่แบบโยนใส่นะคะ ไม่หยอดแล้วเนาะค่ะเนาะ นอนตีลังกาลงเล่นแล้วค่ะ คุณแม่ อ๋อตัดศูนย์ออกหนึ่ง <laughs> คุณลุงว่าตัดศูนย์หนึ่ง ถูก้นด้วยตดไปด้วยนะคะ แม่แม่ FC ถูกใจมากเลยค่ะ เช้านี้เป็นไงบ้างคะ เช้านี้ลูกนางดีขึ้นมากเลยค่ะ สวัสดีแม่ปูด้วยนะคะ ลูกนาง คือโอ้นอนหลับอ่ะลูก <laughs> นางหนูนอนหลับอ่ะคะ น้องนางนอนหลับอ่ะลูก หลับกลางวันนะ โอ้โห หลับกลางวันเลยค่ะ แม่แม่ FC ตัวเล็กตัวน้อยมาก หลับจริงไหมคะ อุ้ยเอาผ้าห่มไหมลูก โอ้นอนหลับค่ะ แม่แม่แกล้งนอนหลับก็เป็นนะคะ โอ้โห ทำไมมันสบายใจจังเลยเนาะ อุ้ยดินตรงนี้นี่เย็นด้วย <laughs> จะเอ๋มอมแมมมากเลยแม่ต้องให้พ่อจ๋าอาบน้ำให้ตั้งแต่ตอนนี้เลยไหมคะแม่แม่ ดูค่ะ โอ้ยมวนกรุ๊ปค่ะแม่แม่ FC ขอบคุณค่ะแม่อิสราวีขอบพระคุณค่ะคุณแม่ เดี๋ยวจัดให้นะคะ เดี๋ยวรอพ่อจ๋าค่ะ ไปเอาหญ้ามาให้ก่อนนะคะ คุณแม่ขามวนกรุ๊ปอ้วนเลยค่ะ คุณแม่ แม่ปูต้องดูย้อนหลังแล้วนะคะ วันนี้ดีขึ้นกว่าทุกวันมาก เตะฟุตบอลตรงประตูแล้วนะคะ แม่แม่จาก 5 วันที่ผ่านมานะคะ เสาโกตั้งไม่เคยตรงเลยนะคะ อ้วนก็ออกข้างตลอดค่ะแม่แม่ FC มาวันนี้อ้วนเตะตรงประตูแล้ว แต่ต้องยอมรับพี่มือโกเขาก็มือกาวจริง ๆ นะคะ แม่นมากเลยเนาะค่ะเนาะนะคะอ้วนก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปฝากพ่อพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้น้องอ้วนด้วยนะคะ ไม่ลองหาพ่อแสนหน่อยครับ คุณแม่ขา ไม่ร้องหาพ่อแสนแล้วค่ะ อ๋อได้ค่ะคุณลุง กินอิ่มเลยขอบคุณค่ะแม่ปูไม่ร้องหาพ่อแสน วันนี้ยังไม่ร้องหาพ่อแสนเลยค่ะ คุณแม่ วันนี้ยังไม่ร้องหาพ่อแสนเลยนะคะ ดีขึ้นตามลำดับค่ะ เริ่มโตเป็นสาวเริ่มแบบอยู่ได้ โดยที่แบบพ่อไม่ต้องยืนอยู่ด้วย พ่ออยู่ที่บ้านเขามาทำงานเขาก็ไม่ค่อยร้องแล้วนะคะ แต่ถามว่ามีคิดถึงบ้างไหมก็มีร้องบ้าง แต่ว่าไม่ค่อยถี่เหมือนวันแรกนะคะ วันแรกก็คือร้องทุกเวลาเลยน้องนี่สงสารลูกมาก แต่ก็คือเราก็ต้องสอนให้เขาเติบโตเนาะค่ะแม่ๆนะคะ ไม่มีลูกคนไหนพ่อแม่จะอยู่ด้วยจนตลอดชีวิตมันเป็นไปไม่ได้เนาะค่ะเนาะ นะคะ ทีนี้ก็ค่อยๆฝึกค่อยๆปรับเขานะคะ ให้เขาเป็นเด็กที่เก่งขึ้นนะคะ ยืนได้ด้วยตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอบพระคุณแม่ๆที่สนับสนุนเพิ่มเติมหญ้าให้อ้วนๆนะคะ